You and it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you touch me, not feel me.
สวัสดีครับมาผม Sera Tle นะวันนี้จะมาโปรโมทเซิร์ฟ Big C นะครับหรือว่า Big Z เซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่ครับแจก skill เต็ม1ตัวนะ ก็ มาดูของกันดีกว่าครับมีอะไรมั่ง นะครับ สไลด์1 บาททุกกระบอกนะครับยกเว้นสไลด์แล้วพวกนี้นะครับ นี่ครับ ของทุกอย่าง1 บาทครับ นี่ตัว100,000นะครับ แจกซีซี 2 3 4 5 6นะ นี่ครับ ตัวละครฟรีทุกตัวครับ นี่ครับ มาเล่นกันเยอะๆนะครับรุ่นนี้เปิดใหม่สนุกแน่นอนครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ